เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 8 ธันวาคม 2566 มีความคืบหน้าสำหรับเงินสนับสนุนตัดอ้อยสดลดฝุ่น PM 2.5 ปีผลิต 65/66 ล่าสุดอัปเดตวันนี้นะคะสำหรับใครที่ใจจดใจจ่อรอเงินตัดอ้อยสด 120 บาทต่อตัน กับวงเงินงบประมาณ 8,000 ล้านบาท วันนี้แอดมีความคืบหน้ามาอัปเดตนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook อ้อยน้ำตาลนะคะ โดยได้อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดนะคะสอนกำหนดแนวทางการจ่ายเงินสนับสนุนตัดอ้อยสดลดฝุ่น PM 2.5 ฤดูการผลิตปี 2565/66 นะคะ และเช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ 7 ธันวาคม 2566 นายณรุณสุขสมาน รองเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย เป็นประธานการประชุมคณะทำงานกำหนดแนวทางการจ่ายเงินตามโครงการสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสด คุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ฤดูการผลิตปี 2565/66 ครั้งที่ 1/2566 โดยมีนายสามารถน้อยวันผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงาน นายประสิทธิ์วงศาเทียม ผู้อำนวยการกองอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทราย และอุตสาหกรรมต่อเนื่อง นายจิรวัฒน์ดำศรีหัวหน้ากลุ่มนิติการรักษาราชการแทนผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบาย และพัฒนาอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย นายวิโรจน์วิจิตรผู้อำนวยการสำนักบริหารอ้อยและน้ำตาลทราย และคณะทำงานเจ้าหน้าที่สอนอร่วมประชุมณห้องประชุมชั้น 1 อาคารสอนอนะคะ ในที่ประชุมมีเรื่องสำคัญดังนี้นะคะ แบบฟอร์มข้อมูลชาวไร่อ้อยคู่สัญญา และปริมาณอ้อยสดคุณภาพดีที่ส่งโรงงาน เพื่อใช้เป็นหลักเกณฑ์แนวทางการจ่ายเงิน ตามโครงการสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ฤดูการผลิตปี 2565/66 การตรวจสอบข้อมูลเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่มีสิทธิ์ในเงินสนับสนุนตามโครงการสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ฤดูการผลิตปี 2565/66 นะคะ นี่คือการอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดนะคะ ไปกันต่อสำหรับความคืบหน้าของวันนี้กันนะคะ เพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยก็ได้อัปเดตถึงพี่น้องชาวไร่อ้อยนะคะ ที่มีตัดอ้อยสดส่งเข้าหีบปีผลิต 2565/66 หรือปีที่แล้วนะคะ ให้ติดต่อโดยตรงกับเจ้าหน้าที่ของโรงงานน้ำตาล นักเกษตร นักส่งเสริม เพื่อส่งสำเนาเอกสาร เงินช่วยค่าตัดอ้อยสดสะอาดลดฝุ่น PM 2.5 ปีผลิต 2565/66 ภายในวันที่ 10 ธันวาคม 2566 นะคะ เอกสารที่จะต้องเตรียมส่งนะคะสำเนาบัตรประชาชน สำเนาบัตรชาวไร่อ้อย สำเนาสมุดบัญชีธกสนะคะ การกำหนดวันที่การให้สิทธิ์และเงื่อนไขรับเงินช่วยเหลือ ออกประกาศโดยสอนสำหรับการประสานงานกับชาวไร่อ้อยที่ได้รับสิทธิ์ และการรวบรวมเอกสารทำผ่านทางโรงงานน้ำตาลที่ท่านส่งอ้อยนะคะ เงินจะโอนเข้าบัญชีธกสของชาวไร่โดยตรง ดอกจันตัวโตๆนะคะ ข้อมูลสำเนาบัตรประชาชนและเลขหลังบัตร มีความอ่อนไหวด้านสิทธิส่วนบุคคล ให้ระมัดระวังความเสี่ยงจากกลุ่มมิจฉาชีพ ที่อาจนำไปใช้หลอกลวง เช่นเดียวกับเพจ Facebook ครอบครัวไร่อ้อย KBS นะคะ ได้อัปเดตว่าชาวไร่โรงงานน้ำตาลคอนบุรี และโรงงานน้ำตาลสีคิ้วที่ส่งอ้อยสดคุณภาพปีผลิต 65/66 ขอให้ส่งเอกสารไม่เกินวันที่ 10 ธันวาคม 2566 เพื่อส่งข้อมูลรับสิทธิ์เงินช่วยเหลือค่าตัดอ้อยสดนะคะ โดยได้ประกาศเรื่องเงินช่วยค่าอ้อยสดคุณภาพดีปี 65/66 พี่น้องชาวไร่อ้อยคู่สัญญา โรงงานน้ำตาลคอนบุรี และโรงงานน้ำตาลสีคิ้วที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดี ปี 65/66 ปีที่แล้ว ให้เตรียมเอกสารดังนี้นะคะ 1 สำเนาบัตรประชาชน 1 ฉบับ 2 สำเนาบัตรตราครุฑสอนไม่หมดอายุนะคะ หน้าหลัง 1 ฉบับ 3 สำเนาหน้าบัญชีธกสประเภทบัญชีออมทรัพย์ และเป็นบัญชีเจ้าของโควต้าเท่านั้น ก็คือบัญชีที่มีความเคลื่อนไหว 1 ฉบับนะคะทำสำเนาใช้กระดาษแผ่นเดียว ส่งเอกสารไม่เกินวันที่ 10 ธันวาคม 2566 การจัดส่งข้อมูลครั้งนี้เป็นไปตามระเบียบของสอนเพื่อรับสิทธิ์เงินช่วยเหลือค่าตัดอ้อยสด โดยรายละเอียดติดต่อเขตส่งเสริมที่ท่านใช้บริการนะคะ กลุ่ม KBS Group นี่คืออัปเดตความคืบหน้าเงินตัดอ้อยสดลดฝุ่น PM 2.5 120 บาทต่อตันนะคะ